สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเป็นที่สวนผลไม้นะฮะ อยู่ที่ บ้านศรีเวียงนะฮะ ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย พื้นที่ทั้งหมดอยู่หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบห้า ตารางวานะฮะ ที่ดินแปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ เป็นสวนผลไม้ เป็นสวนมะม่วงนะฮะลูกค้า เป็นสวนมะม่วงด้านหน้าแปลงติดถนน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็น้ำไฟนะฮะ อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะฮะ ลักษณะแปลงที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่สวนนะฮะ เป็นที่สวนไม่ต้องถมนะฮะ เป็นที่สูงกว่าระดับถนนนิดหน่อยนะฮะ ไม่ต้องถม หน้าแปลงค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะฮะ หน้าแปลงค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว รูปแบบแปลงนะฮะ ตามที่เราแนบไว้ให้เลยนะฮะ แปลงนี้นะฮะ แปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านและ ทำที่อยู่อาศัยนะฮะ อยู่ด้านหลังของ โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะ ไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวระยะทางนะฮะ เราจะวัดให้ในคลิปอีกทีนะฮะ ว่าห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวร อยู่ที่กี่กิโลนะฮะ แล้วก็ใกล้ตลาดสดศรีเวียงอยู่ที่ กี่กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่นะฮะ ด้านในพื้นที่ก็จะมี ต้นมะม่วงนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงเลย มะม่วงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็มีไม้สัก ไม้สักเป็นแนวแนวรั้วนะฮะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบห้าสิบหกต้นนะฮะ ต้นสักต้นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ต้นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ใช้งานได้เลยล่ะลูกค้าใช้งานได้เลยนะฮะ ตัดไปใช้งานได้เลย ด้านหน้าแปลงกว้างมากเลยนะฮะ ติดถนนสาธารณะเป็นคอนกรีตนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะฮะ อยู่หน้าแปลงที่ดิน รูปแปลงที่ดินก็ตามที่เราแนบไว้ให้นะฮะ มีเพื่อนบ้านนะฮะ มีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเข้าจากถนน ทางหลวงชนบทเข้ามาไม่ไกลนะฮะ เข้าจากถนนทางหลวงชนบทไม่ไกล เข้ามาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะฮะ อายุสิบกว่าปีนะฮะ เหมือนจะมีบ่อน้ำด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เหมือนจะมีบ่อน้ำธรรมชาติด้วยนะฮะ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ อ่า ตรงนี้เป็นบ่อน้ำธรรมชาติจริงๆนะฮะลูกค้า มีน้ำนะฮะ มีน้ำด้วย นะฮะ ทำแบ่งล็อกแบ่งล็อกจัดสรรขายได้เลยนะฮะแปลงนี้ หน้ากว้างติดถนนเป็นแนวยาวนะฮะ หนึ่งไร่สามงานสี่สิบห้าตารางวานะฮะเจ้าของเขาฝากขายมาอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะฮะสองล้านสองแสนบาท ไป โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนี่ไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกกันดีกว่านะลูกค้าเมื่อกี้เราวัดระยะทางเข้ามาได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเองนะฮะ เข้าออกปากซอยนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ด้านหน้าก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะฮะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน เป็นชุมชนทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นที่สวนติดชุมชนนะฮะ ติดชุมชนเลยไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะลูกค้า ตามไปชมทางออกจากพื้นที่แปลงกันนะฮะลูกค้า ด้านหน้าของทุกท่านก็จะเป็น ถนนทางหลวงชนบทนะฮะบ้าน ศรีเวียงนะฮะบ้าน ชัยนารายณ์ไปเวียงชัยนะฮะ ไปตัวอำเภอก็ ใช้ถนนเส้นนี้เลยนะฮะเป็นถนนทางหลวงชนบท เข้าซอยเพียงแค่ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเองนะฮะเข้าไม่ลึก ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอทไทยแลนด์ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ